จิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับ
ดียังไงคะ
ดีครับ
ดีดียังไง
ดีขนาดไหน
ทำใจได้
100% อ่ะ
<laughs>
แล้ว
เหลือเท่าไหร่
เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอ
เออ
ก็ 70นะ60-70%นะครับ ก็มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับโฟกัสกับงาน โฟกัสกับครอบครัวกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับก็โอเคครับโอเค
แต่ว่าใจลึกๆของเราก็ยังที่จะ move on ไม่ได้ถูกไหมครับ
เอ้ยได้ได้สิมันต้องได้ ก็ผมมีคติประจำใจตัวเองนะครับ ก็ เราก็ต้องเลือกดูว่า เลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับอดีต หรือว่าเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมก็เลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันมากกว่า เพราะฉะนั้นทุกวันมันก็เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับทำตัวเราเองให้ดีที่สุดแข็งแรงนะครับ
อย่างก่อนหน้านี้
แข็งแรง
<laughs> อย่างก่อนหน้านี้เหมือนอีกฝ่ายก็พูดอีกอย่างหนึ่งพี่ตีก็พูดอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าเหตุผลที่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกพี่ตีมานานแล้วแต่พี่ตีแบบปรับให้เขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันคือยังไงคะพี่
เหรอผมไม่รู้ผมไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ฟังใช่ไหม
ไม่ได้ฟังบทสัมภาษณ์เขานะฮะ
คือเหมือนเขาบอกว่าเขาแบบอยากได้การ take care จากพี่ตี
อ๋อครับ
แล้วเหมือนเขาก็บอกพี่ตีมานานแล้วพี่ตีบอกโอเคโอเคจะทำให้แต่ว่าแบบเหมือนสุดท้ายไม่ได้ทำเขาก็เลยต้องไปอะไรอย่างงี้
<laughs> อ๋อครับใช่เออมันใช่มันก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ อย่างที่บอกแหละช่วงที่แยกย้ายกันไปอะไรเงี้ยแล้วก็ ช่วงนั้นผมก็อาจจะ กินชาเย็นเยอะไปหน่อย นะฮะเย็นชา ตีติดแอคนานเป็นนิดนึงอะไรเงี้ยด้วยความที่ลึกๆเราก็งอนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความชะล่าใจได้คิดว่า สุดท้ายยังไง ก็ต้องอยู่ด้วยกันนะสุดท้ายก็ต้องกลับมาอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะละเลยตรงนั้นไปแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆตอนนั้นผมก็รู้สึกว่า โอเคช่วงที่ห่างก็อาจจะแบบเหมือนต่างคนต่างโฟกัสมีเวลาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยไงแต่ว่า
อืม
พอดีมันอาจจะปล่อยเวลาตรงนั้น
สำหรับเรา
เนิ่นนานไปนิดนึง
ขออนุญาตถามตรงๆเลยว่าการเลิกกันในครั้งเนี้ยมันเป็นตัวเราเป็นหลักเลยใช่ไหมตี
เออ ก็จะว่าอย่างนั้นมันก็อ่ะผมก็ยอมรับถือว่ายอมรับแล้วกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีการที่เรา อยู่ด้วยกันเนี่ยคนสองคนนะบางทีมัน ไม่ได้มีใครที่ถูกหรือผิด100%หรอกอันนี้ก็พูดกันตรงๆไม่ได้แก้ตัวอะไรนะ
ครับ
มันต่างคนต่างก็อาจจะมี เหตุผลของตัวเองแล้วกันครับ
อืม
ใช้คำว่าพี่ตีมองว่าเขาเป็นของตายได้ไหมก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะสนใจอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็อยู่กับเราอยู่แล้วอะ
อ๋อไม่ใช่ของตายครับแต่ว่าอาจจะด้วยความที่ การที่เราอยู่ด้วยกันน่ะ มันก็4 ปีและอันนี้คือแบบเป็น feel แบบอยู่ด้วยกันเลยนะครับ มันก็เลยอาจจะมีด้วยความละเลยอะไรไปบ้างแล้วก็บางทีการที่อยู่ด้วยกันตลอดเนี่ย บางทีมันก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งต่างคนต่างมีเหตุผลตัวเองเนี่ยก็อาจจะ ละหลวมละเลยในบางอย่างไปเรื่องอย่างที่เขาบอกแหละเขาอาจจะต้องการ การดูแล take care ที่มากกว่าที่ เคยเป็นอยู่อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ผมก็ยอมรับนะแล้วก็ ตอนนี้ผมก็ใช้เวลาตรงเนี้ยที่เราเป็นโสดเนี่ย ก็กลับมาทบทวนตัวเองนะครับแล้วก็ แก้ไขสิ่งที่เราได้เคยผิดพลาดไปนะครับ
อย่างพอเริ่ม move on แล้ว move กลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะ ยังคุยกันไหมหรือไม่ได้ติดต่อเลย
ก็ตอนนี้แทบจะไม่ได้คุยเลยครับแต่ว่า มันก็ยังอาจจะมีเหมือนบางงานที่ เขาเคยดูให้ผมในช่วงก่อนหน้านั้นนิดหน่อย แต่ว่าคือหลังจากนี้ตอนนี้ผมก็ ดูตัวเองดูคิวตัวเองเป็นหลักแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีผู้จัดการหรือมีใครติดต่อมาก็ ติดต่อผมโดยตรงได้เลยแล้วก็ หักเปอร์เซ็นต์อะไรกันไปก็ตามระเบียบได้เลยครับคุยกันตรงๆรับงานเองเลยครับก็คุยตรงได้เลย
ก็คือรับงานเองเลย
อืม
ติดต่อมาได้
แล้วตอนนี้พร้อมเปิดใจรับใครสักคนหรือยังหรือว่ายัง
ก็ไม่ได้ปิดนะครับ ไม่ได้ปิดก็รู้สึกว่า ถ้าจะเจอก็เจอ
เจอยังคะ
ยังครับยัง
มีไหมมีคุยไหมพี่ตี
มีคนเข้ามาเยอะไหมพี่ตี
เออ
เข้ามาเหรอ
มีคนเข้ามาปลอบเยอะไหมคะ
อุ้ยเยอะอยู่แล้วระดับพี่ตีอ่ะ
เออ
เข้าเรียกว่าเข้ามา
เออ
อ่ะ
เป็นกำลังใจดีกว่าครับ
อ่ะคุยก่อนก็ได้คุยก่อนก็มี
เรียกว่าเข้ามาเป็นกำลังใจก็พอมีอยู่บ้างนะครับแต่ว่า
แต่ไม่ได้เทใจ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับแต่ว่ามี คุยเหมือนเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจกันมากกว่าแต่พอไปไปมาๆนะ ช่วงเนี้ย พอมีคนเข้ามาทักผมก็ถามกลับนู่นนี่เฮ้ยหลายคนเขาก็ประสบการณ์เหมือนผมหลายคนนะ
ยังไงคะ
ยังไงครับ
ก็แบบเป็น feel เนี้ยแบบเหมือนเพิ่งเลิกหรือกำลังจะเลิก
อ๋อ
หรือเลิกไปสักพักหนึ่งแล้วบางคนยัง move ไม่ได้หรือบางคน move ได้คือเหมือนกับว่าเราก็มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
เออ
นะครับอย่างบางคนเขาก็มาปรึกษาผมนะเฮ้ยพี่ตอนนี้ผมกำลังประสบแบบนี้ควรจะทำยังไงเราก็มีโอกาสได้ใช้ประสบการณ์เราที่เพิ่งเจอมาเนี่ย ก็มีโอกาสแนะนำเข้าไปว่าถ้าสมมติว่าเฮ้ยถ้าเรายังมีโอกาสอยู่นะ
ได้แชร์กัน
เราก็ควรจะ ละทิ้งอีโก้ไปซะนะยอมเข้าไปถ้ารู้สึกว่าเรารักเขาอ่ะ เราก็ควรจะใช้โอกาสที่มีอยู่ตรงเนี้ยทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้แนะนำพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ สำหรับบางคนที่ เขา move ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำผมอะไรก็กลายเป็นเรื่องที่ดี
ติ
มีคุยอยู่กี่คนหรือแบบว่าคนทีละคน
มีแบบว่าเข้าตาบ้างไหมณตอนนี้
เยอะไหม เออมีไหม
เอาอันนี้ก่อนนะคุยอยู่กี่คน
เออมีไหมเคย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนับเย้อะเลยอ่ะนับเยอะเลยอ่ะ
โอ
นิ้วพอไหมคะ
นิ้วพอไหมคะตี
คือโสดจะคุยกับใครก็ได้ใช่ไหมคะ
หนูให้ยืมนิ้วอ่ะ
ศูนย์ศูนย์
คือไม่มีใครที่เข้ามาแบบ
ศูนย์
ยังไม่เข้าตาเลยเหรอ
วินเข้าอะไรเลยเหรอพี่ตีหรือไง
มีก็ที่บอกว่า มีคุยเขาเรียกว่าเป็นคุยเป็นเพื่อนนะครับคุยเป็นเพื่อนคุยเป็นเพื่อนเพราะว่าตอนนี้ผมเองผมก็
เออ
มีงานที่จะต้องโฟกัสต้องทำอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้มีเวลาที่จะไปแบบ ศึกษาใครที่อย่างลึกซึ้งอะไรเงี้ยครับ
ตีพี่ขอย้อนถามไปนิดนึงก่อนหน้านี้ตีแบบว่ายังแบบ
เรียก
move on ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย move on ได้แบบว่าตีบอกว่า move on ได้แล้วแต่ว่าตียังปิดกั้นไม่ติดต่อไม่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมที่แบบว่าไม่ขอรับรู้เกี่ยวกับเรื่องเขาอะ
เป็นอยู่ครับเป็นอยู่ก็คือถามว่า move on ได้ไหมก็ move ได้แต่ในระดับหนึ่งไม่ได้ถึงขนาดว่า สามารถ 100% กลับมาคุยกันเป็นเพื่อนได้ 100% นะแต่ผมก็คิดว่าเวลามันก็ อาจจะช่วยได้แต่ณตอนนี้ก็ยังไม่ 100% ก็เลือกเราก็เลือกที่รู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วเรา happy ก็เลือกตรงนั้นดีกว่า
มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมครับ
ก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปพอสมควรใช่
คือเลือกเยอะขึ้น
อย่างตอน
ไม่ ก็ไม่เชิงว่าเลือกเยอะขึ้นหรอก ต้องถามว่าคนที่สมมุติว่าในอนาคตผมจะไปจีบเขาเนี่ยเขาเอาผมเปล่า <laughs> อย่างนั้นมากกว่าแล้วก็เปลี่ยนไปในเรื่องของ การดูแลเอาใจใส่นะครับความสม่ำเสมอซึ่งบางที ความแน่นอนมันก็คือความไม่แน่นอนนะบางทีอะไรที่เราคิดว่า เป็นของเราอ่ะ บางทีมันก็ถึงวันหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้ เคยทำอย่างที่เคยทำ อะไรมันก็เปลี่ยนแปลงขึ้นได้ครับชีวิตมนุษย์มันไม่แน่นอน
อะ ตีครับใช้คำว่าเข็ดกับความรักได้ไหมอะเข็ดไหมแบบว่ายังเข็ดอยู่อะไรเงี้ย
เข็ดไหมเหรอ มันเข็ดยากนะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงทำใจแล้วกันช่วงทำใจก็มีเวลาอยู่กับตัวเองทบทวนตัวเองมากขึ้นแต่ว่า ไม่ใช่หมายความว่าต่อไปผมคงจะ ไม่มีใครเลยก็คงไม่ใช่ผมรู้สึกว่าในชีวิตผมก็คงจะต้อง มีใครสักคนที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตมาเป็นเพื่อนชีวิตนะคิดว่าคงต้องมีนะแต่ว่าก็ไม่ได้รีบ
รักใหม่จะต้อง รักใหม่จะต้องดูแล take care มากกว่าเดิมไหมคะเพราะว่า
แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนครับผมบอกกับตัวเองแล้วว่า ต่อไปจะถ้าเกิดมีนะเราก็จะทำให้เต็มที่กว่านี้ ให้ เราเพราะว่าถึงเวลาวันหนึ่งที่ เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้น เราทำให้เต็มที่ของเราแล้วสุดท้ายมันจะเป็นไงเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบรู้สึกผิดมารู้สึกเสียใจเลยแล้วก็ทำให้เต็มที่ของเราให้มันมากกว่านี้
ตี ตอนเนี้ยเหมือนปาล์มอะก็ยังโดนแบบว่าคนคิดว่าปาล์มอะมีคนอื่นตีอยากจะแบบปกป้องน้องอะไรอย่างไงบ้างเพราะว่าหลายคนก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าด้วยความที่เราก็ยังไม่มีใครแต่ตัวปาล์มอะเขา move on ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับในเรื่องนี้ก็คือจริงๆแล้ว การที่น้องเขาไป
มีคนอื่น
ไปคบคนใหม่เนี่ยก็จริงๆเขาก็ไม่ได้ผิดเพราะว่า ช่วงที่เราตกลงตัดสินใจว่าจะ แยกกันน่ะ ก็เราก็ได้คุยกันแล้วว่าถ้าเกิด ถึงจุดจุดหนึ่งถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างมีใคร ก็มาบอกแล้วกันนะอะไรก็ไม่ได้ปิดกั้นหรอกแต่ว่าแค่ ตอนนั้นอ่ะผมก็เหมือนก็แค่รู้สึกว่าพูดไปงั้นแหละก็คิดว่ายังไงสุดท้ายถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างพร้อมก็กลับมาอยู่ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็รู้สึกว่า ก็น่าจะเป็นคนนี้แหละที่จะสามารถใช้ชีวิตด้วยกันเลยแต่คือน้องเขาก็ไม่ได้ผิดนะก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ไม่มีมือที่สามแน่นอนเนาะสำหรับรักครั้งเนี้ยที่เลิกที่
ไม่ ได้เกี่ยวกับมือที่สามครับ
อืม
ก็น้องเขาไม่ได้ผิดนะครับ <laughs>
พี่ติแล้วอย่างงานที่ค้างอยู่อ่ะแล้วถ้าแบบสมมติเราต้องกลับมาเจอกันอ่ะเราจะทำยังไงอ่ะ
ถ้ามัน ถ้าเกิดว่ามันเลือกไม่ได้จริงๆ ก็คงจะต้องเจอแต่ว่าถ้าเลือกได้ก็ ยังไม่เจอดีกว่า
ตั้งแต่เลิกกันไปก็คือยังไม่ได้เจอกัน
<laughs> ไม่ได้เจอครับ
นอกจากคอมเมนต์ไปให้กำลังใจกันแค่ตรงนั้นเลยถูกไหมในอินสตาแกรม
ไม่ได้เจอด้วยไม่ คอมเมนต์อะไรก็ไม่ได้คอมเมนต์ด้วยครับ
คือเหมือนเราบล็อกไปเลยไหมพี่ติหรือยังไง
ไม่ได้บล็อกครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ติดตามเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ก็คือ unfollow นั่นแหละ
เออ unfollow
แต่ไม่ได้บล็อกไม่ได้บล็อกไม่ได้บล็อก
โอเค
โอเค
รู้เรื่อง
เออ
ตามนี้
พี่ตีกล้องนี้ที่หนึ่ง
ได้ครับ
หนึ่งสอง